นักเรียนทั้งหมดตรง นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพสวัสดีค่ะคุณครู Good morning, teacher.
Good morning. How are you today?
I'm fine, thank you, and you?
I'm fine, thank you. Sit down.
Thank you, teacher.
ครับเชิญนั่งอ่ะวันนี้เราก็มาเจอกันอีกครั้งกับวิชาคณิตศาสตร์ครูมีเกมเพื่อฝึกสมาธิก่อนที่จะเริ่มเรียนสนใจไหมครับ
สนใจค่ะ
อ่ะเดี๋ยว เกมนี้คือเกมอะไร มันมีเลขหนึ่งถึงเลขสามสิบโดยให้นักเรียนต่อแถวมา คนแรกครูวงไว้ให้แล้วคือเลขหนึ่งดังนั้นคนต่อไปต้องหาเลขอะไร
เลขสอง
เลขสองเพื่อวงก็คือสองคนต่อไปก็ต้องวงเลข
สา
อ่า
ม
จนสุดท้ายคือวงเลขสามสิบโอเคไหมครับโอเคอ่ะ
สี่ค่ะ
อ่ะพร้อมหรือยังครับ
พร้อมแล้วค่ะ
อ่ะพร้อมแล้วเริ่มเลย หาเลขอะไรต่อไปเลขเลขหนึ่งครูวงไว้แล้วต่อไปเลขสองอ่ะหนูก็วงเลขสองแล้วก็ให้ปากกาคนต่อไปครับต่อไปเลขอะไรครับสามก็หาเลยครับหาเลย อยู่ไหนนอกเลขสาม เลขสามมอนเดี๋ยวไปต่อแถวดีๆเลขสามอยู่ไหนเอ่ยเลขสาม อ่านั่นแหละ อ่าต่อไปเลข สี่ อ่าเร็ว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 เลยนะผมจับเวลานะเลข ต่อไปเลขเอาเลยเอาเลยเลข ต่อไปครับต่อไปหกแล้วหกแล้วต่อไปเลข ต่อไปเลขเลขอะไรเอ่ยเลขอะไรเอ่ยต่อไป ตอนนี้เลขเก้าแล้วตอนนี้เลขเก้าแล้ว ตอนนี้เลขเก้าแล้วคุณจับเวลานะครับห้านาที เท่าไหร่แล้วเท่าไหร่แล้วสิบสองแล้ว อย่าเตะคุณล้มนะ สิบสามจะขึ้นทางแล้วจะขึ้นทางแล้วจะทันห้านาทีไหมสิบสามแล้วต่อไปสิบสี่
สี่ตรงไหนวะ
สิบสี่อยู่ไหนสิบสี่อยู่ไหนเออ ต่อไปสิบห้าไหนสิบห้าสิบห้าต่อไปสิบอะไรครับสิบหกต่อไปสิบอะไร
เจ็ด
สิบเจ็ดครับสิบเจ็ดนะคนข้างหลังคิดเลขต่อไปรอเลยเพื่อความรวดเร็วจะทันห้านาทีไหมสิบแปดแล้วสิบแปดแล้วสิบเก้าแล้วสิบเก้าแล้วยี่สิบยี่สิบต้นยี่สิบอยู่ไหนครับยี่สิบอยู่ไหนยี่สิบเลยยี่สิบอย่าบอกเพื่อนนะเพื่อนไหนอย่าบอกเพื่อน ต่อไปยี่สิบเอ็ดแต้มยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดเออยี่สิบเอ็ดแล้วต่อไป ยี่สิบสองยี่สิบสอง ยี่สิบสอง ยี่สิบต่อไปยี่สิบ
สาม
สามไปแล้วยี่สิบสี่แล้วต่อไปยี่สิบห้ายี่สิบห้าอยู่ไหนเอ่ยยี่สิบห้ายี่สิบห้า ยี่สิบห้าอยู่ไหนเอ่ยต่อไปยี่สิบหกวันยี่สิบหกครับยี่สิบหกต่อไปแต้มยี่สิบเท่าไหร่ยี่สิบเจ็ดอยู่ไหน เหลือน้อยแล้วนะเหลือน้อยอีกสองสามตัวยี่สิบแปดมีตังมีตังมีตัง สามสิบเย้ครับวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการเปรียบเทียบ การเปรียบเทียบเป็นยังไง ครั้งที่แล้วเราเรียนไปเป็นความสูง การวัดความสูงแล้วก็เครื่องมือวัดต่างๆใช่ไหมครับว่ามีอะไรบ้างอ่าอันนี้ก็จะเป็นการเปรียบเทียบมาดูว่าอะไรจะเปรียบเทียบกันได้บ้าง นักเรียนรู้จักคนนี้ไหมครับ
ลุงตู่
ลุงตู่หรืออดีตนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยก็คือนายประยุทธ์จันทร์โอชา รู้ไหมว่าเขามีความสูงเท่าไหร่
หนึ่งร้อยเจ็ด
ทราบมาว่านายประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยสูง หนึ่งร้อยแปดสิบสามเซนติเมตรสูงไหมครับ
ร้อยแปดสิบสาม สูงมาก
สูงกว่าครูเลยนะ ครูเองก็สูงแค่หนึ่งร้อยเท่าไหร่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเองเห็นไหมเขาสูงกว่าอีกอ่า ต่อไปเราจะเปรียบเทียบกับคนนี้รู้จักไหมครับลิซ่าลิซ่าแบล็คพิงค์เป็นคนไทยนะเขาเป็นคนไทยมาดูกันเขาดูสูงไหม
ลิซ่าลิซ่า น่าจะสูงร้อยหกสิบ
อ่ะมาดูกัน
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า
สูงหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเองแต่เขาหุ่นสวยดูสูงมากเลยเนาะอ่ะมาเปรียบเทียบกัน ถ้าเป็นหน่วยเหมือนกันเซนติเมตรเหมือนกันแล้วเปรียบเทียบกันเลยได้ไหมครับเปรียบเทียบกันเลยได้ไหมครับได้ พอนักเรียนรู้แล้วนายประยุทธ์จันทร์โอชาสูงหนึ่งร้อยแปดสิบสามกับลิซ่าแบล็คพิงค์สูงหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเซนติเมตร ใครสูงกว่ากันครับ
ลุง
ลุงตู่สูงกว่าก็คือนายประยุทธ์จันทร์โอชาสูงหนึ่งร้อยแปดสิบสามก็ดูตัวเลขเลยใช่ไหมครับเมื่อมันเป็นเซนติเมตรเหมือนกันต่อไปมาดูเป็นเมตรมาเป็นเมตรเราก็เคยเรียนแล้วเป็นเมตร
โอ้ย
นักเรียนรู้จักตัวนี้ไหม
งูครับ
งูอะไรมีไหมเรียก
งู จงอา
งูจงอางหรืองูเห่าแต่ครูว่าตัวนี้น่าจะเป็นงูจงอาง
หนูว่างู สี่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกแน่นอน
ยาว เขาบอกว่าตัวนี้ยาวสี่เมตรกับยี่สิบห้าเซนติเมตรใช่ไหมครับอ่าเราจะเปรียบเทียบกับตัวอะไร
ยี่สิบห้า งูเนี่ย
ปึ้งงูอะไรเอ่ย
งูอนาคอนด้าอนาคอนด้า
งูอนาคอนดา เราจะเปรียบเทียบความยาวจากหัวไปหางอ่าจากหัวไปหาง
ห้าเมตรนะครับห้าเมตร
มาดูกัน ยาวสี่เมตรกับ
ยาวสี่เมตร กับหกสิบเซนติเม
หกสิบเจ็ดเซนติเมตร
ตร ทำไมยาวเท่ากัน
ยาวเท่ากันตรงไหนนะมาดูเราจะวัดแค่ความยาวนะไม่ได้เอาความใหญ่มันจะมีความใหญ่ก็คือความอ้วนของมันเราจะวัดแค่ความยาวโอเคไหมครับจากหัวถึงหางมาเปรียบเทียบกัน เปรียบเทียบกันงูอนาคอนด้ายาวเท่าไหร่นะครับ
ยาวสี่เมตร
ยาวสี่เมตรกับหกสิบเจ็ดเซนติเมตรแล้วก็งูเห่าหรืองูจงอางยาวสี่เมตรกับยี่สิบห้าเซนติเมตรดูที่หน่วยเมตรก่อนเมตรกับเมตรคือสี่เมตรเท่ากันไหมครับเท่ากันเราก็มาดูที่ข้างหลังคือหกสิบเจ็ดเซนติเมตรกับยี่สิบห้าเซนติเมตรอันไหนเยอะกว่า
หกสิบเจ็ดเซนติเมตร ยาวสี่เมตร ยี่สิบห้าเซนติเมตร เท่ากัน ไม่เท่ากัน หกสิบเจ็ดเซนติเม
ดังนั้นตัวไหนยาวกว่าครับ
ตร งู
งูอะไรยาวกว่า
งูอนาคอนด้า
อ่าแล้วตัวงูตัวไหนสั้นกว่าครับ
งูจงอา
อ่างูจงอางอ่าต่อไป
ง
เราดูความสูงของคนแล้วแล้วก็
ยีราฟ
แล้วก็งูแล้วต่อ ไปครับ
ต้นไม้ ต้นไม้
ต่อไปเราจะมาดูใกล้ๆเลยคือต้นกล้วยใช่ไหมต้นกล้วยอยู่ข้างห้องเรากับต้นอะไรอยู่หน้าห้อง
ต้นมะละกอ
มะละกออ่ะต้นมะละกอกับต้นกล้วยอยู่ใกล้ๆเราเลยเปรียบเทียบกันอยู่ใกล้ๆตัวเราเนี่ยมาดูกันว่าต้นไหนสูงเท่าไหร่
มะละกอ
มะละกอเขาให้มาว่าสูงเท่าไหร่ครับ
สองเมตร
เมตรกับ
ยี่สิบห้าเซนติเมตร
ยี่สิบห้าเซนติเมตรอ่ามาดูต้นกล้วยต้นกล้วยบอกว่า
สองสองร้อยเซนติเมตร
อ่าเราจะเปรียบเทียบกันเลยได้ไหมมันคนละหน่วยได้ไหมครับ
ไม่ได้
ไม่ได้ต้องแปลงหน่วยก่อนโอเคไหมการแปลงหน่วย หนึ่งเมตรจะเท่ากับหนึ่งร้อยเซนติเมตรถ้าเราเจอหนึ่งร้อยเซนติเมตรจะเท่ากับหนึ่งเมตรอ่าเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้ต่อไปครับ
หนึ่งร้อยเซนติเมตร
เรารู้แล้วว่าต้นมะละกอสูงเท่าไหร่นะ สูงเท่าไหร่ครับ
สองเมตรห้าสิบห้าเซนติเมตร
สองเมตรกับ ยี่สิบห้าเซนติเมตรเมื่อกี้เราบอกว่าหนึ่งเมตรจะเท่ากับหนึ่งร้อยเซนติเมตรใช่ไหมครับดังนั้นอันนี้สองเมตร
สองร้อย สองร้อยยี่สิบห้าสอง
อ่ะเอาทีละขั้น สองเมตรจะกลายเป็นสองร้อยเซนติเมตรอ่า
สองร้อย
จะกลายเป็นสองร้อยเซนติเมตรแล้วเอาสองร้อยเซนติเมตรไปรวมกับยี่สิบห้าเซนติเมตรรวมกันจะกลายเป็น
สองร้อยยี่สิบห้าเซนติเมตร
มารวมกันว่าถูกหรือเปล่า ถูกต้องเย้แสดงว่าแปลงเก่งนะเนี่ยต่อไปเป็นต้นกล้วยแล้วกันต้นกล้วยสูงเท่าไหร่ครับ
สองร้อยเซนติเมตร
สองร้อยเซนติเมตรใช่ไหมที่เราเห็นไปตอนแรกถ้าเราจะแปลง จากสองร้อยเซนสองร้อยแปลงเป็นเมตรได้ไหมครับ
ได้
ได้แปลงเป็นเท่าไหร่เอ่ย
ไปสอง
สองอะไร
สองเมตร
อ่ะสองเมตรถูกต้องก็จะเป็นสองเมตรปกติ มาเราเอาไปเปรียบเทียบกันเลยเปรียบเทียบอันแรกก็คือเป็นหน่วยเป็นเซนติเมตรดีกว่ามาเซนติเมตรต้นมะละกอที่เราหามาได้เป็นสองร้อยยี่สิบห้าเซนติเมตรแล้วต้นกล้วยอะครับ
สองร้อยยี่สิบห้าเซนติเมตร สองร้อยเซนติเมตร
ต้นไหนสูงกว่ากันครับ
มะละกอ
ต้นมะละกอสูงกว่าเพราะต้นมะละกอสูงสองร้อยยี่สิบห้าเซนติเมตรและอันนี้สูงแค่สองร้อยเซนติเมตรใช่ไหมอ่ะงั้นเรามาแปลงเป็นเมตรมั้งเป็นเมตรต้นมะละกอสูงสองเมตรกับ
สองเมตรยี่สิบห้าเซนติเมตร
ยี่สิบห้าเซนติเมตร
สองเมตร
สองเมตรคือความสูงของต้นกล้วยมะละกล้วยเหรอต้นกล้วยอ่ะก็นี่ไงสองเมตรกับสองเมตร
มะละกอ
ดังนั้นเราก็มาดูอีกข้างหลังคือหน่วยเป็นเซนคือยี่สิบห้าเซนแต่ตัวนี้มีไหมครับไม่มีดังนั้นอันนี้สองเมตรกับอีกยี่สิบห้าเซนอันนี้สองเมตรเฉยๆอันไหนสูงกว่ากัน
สองต้นมะละกอ
ต้นมะละกอสูงกว่าอ่ะดังนั้นเวลานักเรียนจะเปรียบเทียบนักเรียนก็ต้องแปลงหน่วยให้ เท่ากันใช่ไหมแปลงหน่วยให้เหมือนกันครูพูดผิดขอโทษครับแปลงหน่วยให้เหมือนกันก็คือจะเป็นเซนติเมตรก็ต้องเป็นเซนติเมตรเหมือนกันทั้งคู่ถ้าเป็นเมตรก็ต้องเป็นเมตรเหมือนกันทั้งคู่อ่า การเปรียบเทียบความยาว ถ้ามีหน่วยเหมือนกันเปรียบเทียบกันเลยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
อ่าได้เลยถ้าเป็นเซนติเมตรกับเซนติเมตรก็ได้เลยถ้าเป็นเมตรกับเมตรก็เปรียบเทียบกันได้เลยแต่ถ้ามันไม่เหมือนกันนะครับต้องทำยังไง
สลับค่ะ
ต้องอะไรนะ
ต้อง
ต้องอะไร
ทำ
ทำให้เหมือนกันนั่นก็คือแปลงหน่วยใช่ไหมครับอ่านะครับต่อไปก็จะเป็นกิจกรรมสนุกกับการเปรียบเทียบอ่ามันเป็นยังไงมาดู ครูจะมีอยู่ด้วยกันสามชุดชุดที่หนึ่ง ครูจะให้บัตรคำคือเชือกริบบิ้นแล้วก็โซ่ให้นักเรียนไปแปลงและเปรียบเทียบหน่วยเอาเองแล้วก็เรียงจากน้อยไปมากมาให้ครูโอเคไหมครับอันแรกคือเชือกอ่ะให้นักเรียนหันหน้าเข้าไปทำด้วยกันเลยอันที่สองคือริบบิ้นอันที่สามคือโซ่อ่ะเชิญครับปรึกษากันได้เลย
โอเค
อ่ะปรึกษากันได้เลยคุยกันได้เลยนะ
เฮ้ยอันนี้เยอะกว่านี่หว่า
เสร็จหรือยังครับ
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วใช่ไหมเสร็จแล้วชูขึ้นครับเสร็จแล้วชูขึ้นเสร็จแล้วชูขึ้นอะไรสั้นที่สุดครับ
ลิปปิ้น
ริบบิ้นคือหนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรต่อไปอะไรครับต่อไปที่เธอเรียงมาคือ
เชือก
มันคือเชือกเชือกยาวเท่าไหร่
สองร้อยยี่สิบ
แล้วต่อไปยาวที่สุดคือ
สองร้อยห้า
มันคืออะไรครับโซ่ซึ่งยาว
สองร้อยห้าสิบ
มาดูกันว่าจะถูกไหม ถูกไหมครับ
ถูกค่ะ
ถูกแล้วครับ
อันนี้แปดร้อยเอาไปไว้ตรงนั้นแปดร้อยเอาไปไว้ตรงนั้นมันจะหายไปไม่เอาอันนี้ เอาอันนี้ก็เยอะมากกว่าอันนี้อันนี้สองร้อย แต่สองร้อยห้าสิบกับแปดนี่แปดร้อยห้าสิบโอเคเออ อ๋อใช่ใช่ใช่เสร็จแล้ว
อ่าถ้าเสร็จแล้วให้สัญญาณครูด้วยนะครับเสร็จหรือยังเสร็จแล้วครับอ่าชูขึ้นมาครับชูขึ้นมา ชูขึ้นมา
ชูด้วยกัน
อะไร สูงน้อยที่สุด
เสาไฟ
เสาเสาอะไรเสาไฟถนนเสาไฟถนนสูงเท่าไหร่ครับ
สองร้อยห้าสิบ
อ่าต่อมาเป็น ต่อมาเป็นอะไรครับที่นักเรียนเรียนไว้หอนาฬิกานักเรียนแปลงหน่วยให้เป็นเซนติเมตรหรือยังครับแปลงแล้วกลายเป็น
หกร้อยห้าสิบ
อ่าถูกต้องหกร้อยห้าสิบและสูงที่สุดคือ
เสาเสา
เสาธงซึ่งสูง
แปดร้อย
แปดร้อยเซนติเมตรครับแปดร้อยเซนติเมตรอ่ามาดูกันจะถูกไหม
ถูกไหม
ถูกไหมครับ
ผิดผิดครับ
ผิดผิดเหรอ
ถูก
ถูกแล้วถูกแล้ว สูงน้อยที่สุดคือเสาไฟถนนต่อมาหอนาฬิกาแล้วก็สุดท้ายคือเสาธงอ่ะเก่งมาก อ่ะขอเตือนครับว่าชุดสุดท้ายแล้วชุดสุดท้ายแล้วอ่าเรียงกันได้เลยเหมือนเดิมไหมครับเหมือนเดิมคุยกันคุยกันก่อน
เฮ้ยเอามาเลยสองครั้ง
อะไรสูงน้อยสุดจะไว้ตรงไหนสูงน้อยสุด
ห้าร้อยแปดสิบสองร้อยสี่ร้อยสามสิบสามร้อยหกสิบ เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วใช่ไหมครับอ่าชูขึ้นมาครับชูขึ้นมาชูขึ้นมา ชูขึ้นมา ชูขึ้นมา นักเรียนคิดว่าอ่าไม่ใช่คิดสินักเรียนคำนวณมาแล้วเปลี่ยนจากเมตรให้เป็นเซนติเมตรใช่ไหมเมื่อกี้ครูแอบได้ยินตัวอะไรเตี้ยที่สุด
ช้าง ไม่มี
สูงเท่าไหร่
สามร้อยหกสิบ
เซนติเมตรใช่ไหมครับอ่าต่อไปเป็นตัวอะไรสูงสูงขึ้นมา
ช้าง
สูงเท่าไหร่ครับ
สี่ร้อยสามสิบเซนติเมตร
หรือถ้าเป็นเมตรล่ะก็จะเป็นสี่เมตรกับสามสิบเซนติเมตรต่อไปสูงที่สุดคือ
ยี่ ห้า
ซึ่งสูงเท่าไหร่
ห้าร้อยแปดสิบ
หน่วยคือ เซนติเมตรอย่าลืมหน่วยนะครับเพราะว่าถ้าไม่บอกหน่วยคุณจะคิดว่าห้าร้อยแปดสิบเมตรเลยเหรอสูงมากอ่ะมาดูว่าจะถูกหรือเปล่า
ผิด
ถูกไหมถูกไหมครับหมีช้างแล้วก็ยีราฟอ่าถูกต้องครับผมให้ตัวเองหน่อยอ่าเดี๋ยวครูขอบัตรต่อไปครูจะให้เป็น ใบงานเป็นใบงานที่เจ็ดการเปรียบเทียบความยาว จากที่นักเรียนได้ทำกิจกรรมต่างๆ แล้วก็ได้ทำแบบฝึกหัดไปเมื่อกี้ นักเรียนได้เรียนรู้อะไรบ้างครับ
การเปรียบเทียบ
การเปรียบเทียบเป็นยังไง สามารถเปรียบเทียบกันได้เลยไหมครับ
ได้ ค่ะ
เปรียบเทียบกันได้เลยถ้าเป็นยังไง
ห้าหน่วยเหมือนกัน
เอาแล้วถ้าไม่เหมือนกันนะครับ
เราต้องเราต้องสลับให้ เปลี่ยนหน่วยให้เหมือนกัน
นะเราต้องเปลี่ยนหน่วยให้เหมือนกัน ถ้ามันให้เซนติเมตรมากับเซนติเมตรสามารถเปรียบเทียบกันได้เลย ถ้าให้เป็นเมตรกับเมตรมาเปรียบเทียบกันได้เลย แต่ถ้าให้เซนติเมตรกับเมตรมา นักเรียนต้องเปลี่ยนตัวใดตัวหนึ่ง โอเคไหมครับอ่ะถ้าไม่มีอะไรแล้วอ่ะหัวหน้าบอกครับ
นักเรียนทั้งหมดตรง นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพขอบคุณค่ะคุณครู
อ่ะเชิญนั่งครับ